เปิดเปิดปิดปิดแล้วเราจะผิดสัญญาเทวดาให้นิทานมาแล้วปิ้งเลยวัวกับ ม้า เอ๊ะวัวกับม้าเป็นอย่างไรติดตามดีๆนะคะในเรื่องนี้จะมีว่าอย่างไรแล้วคุณครูให้นึกถึงไว้ด้วยเมื่อวานนี้คุณครูเล่าเรื่องท่าดีทีเหลวของโก๊ะกับ ใครเอ่ยกับจุก และชบาเป็นผู้ตัดสินนั้นคุณครูให้ไปคิดมาว่าเป็นอย่างไรแต่วันนี้ฟังเรื่อง วัวกับม้า ขอโทษค่ะ <coughs> วัวกับม้าจะเป็นเพื่อนกันได้หรือไม่ แล้วใครนะจะเป็นอย่างไรติดตามดีๆนะคะ กาลครั้งหนึ่ง ก็มีวัว วัวเจ้าเร่ห์แต่ว่าวัวนั้นเจ้าเร่ห์มากกว่าม้าแน่เขาจึงบอกว่า วัว หนุ่มตัวนี้เป็นวัวเจ้าเร่ห์ เที่ยวหาอาหารกิน จนวันหนึ่ง มันผ่านมาทางไร่ข้าวโพด ไร่ข้าวโพดนั้นอยู่ใกล้ๆกับเนินเขานั่นเอง วัวตัวนี้เห็นไร่ข้าวโพดกำลังออกฝักอ่อนๆอยู่เต็มไร่เลยวัวก็บอกโอ้เอาละ ข้าวโพดอ่อนๆทั้งนั้นเลยจะต้องหวานแน่ๆเลยเราจะลองไป ชิมดู ว่าแล้ว เจ้าวัวก็ตรงเข้าไปเก็บกินอย่างอร็ดอร่อยเลย โดยเจ้าวัวบอกโอ้โห ข้าวโพดเยอะมากเลยเราจะเลือกกินแต่ฝักที่อ่อนๆกำลังอร่อยอร่อยสำหรับเรา มันก็กินใหญ่เลย อุ๊ยอร่อยมากเลยเจ้าวัวบอก แล้วเจ้าวัวอิ่มแล้วเจ้าวัวก็เดินกลับ ในขณะที่มันเดินกำลังเดินกลับนั่นเอง มันก็ไปพบกับเพื่อน เพื่อนของมันก็คือ หมานั่นเอง มันก็ร้องทักว่า สวัสดีพี่หมา มาทำอะไรแถวเนี้ย พี่หมาก็ตอบทันทีเลยสวัสดีจ้าวัว มาหาหญ้ากินนะสิ อ้าวไหมคะถ้าคู่ทักทายกันด้วยคำว่าสวัสดี เจ้าวัวรีบตอบเลย นี่นี่พี่หมาพี่หมาเมื่อสักครู่ เดินผ่านไร่ข้าวโพดมากำลังออกฝักน่ากินทั้งนั้นเลย ฉันน่ะ คิดถึงพี่หมาน่าดูเลย ฉันก็เลยรีบมาบอกกับพี่หมา หมาได้ยินวัวหนุ่มพูดอย่างนั้นหมาก็ดีใจร้องเสียงดัง เจ้าวัว ก็บอกว่า เจ้าวัวก็เห็นพี่ม้าดีใจพี่ม้า ร้องแล้วพี่ม้าก็บอกว่าขอบใจมากนะ ที่นึกถึงพี่ ช่วงเนี้ย พี่อะหาอาหารกินไม่ได้เลย หมาก็พูดด้วยความน่าสงสาร เจ้าวัวก็ส่งเสียงร้องตอบมาว่า เจ้าวัวก็ส่งเสียงร้องตอบมาว่า เออ งั้นพี่หมาก็ต้อง รีบไปเถอะ แล้วพี่หมาจะได้ ริมรสแต่ของอร่อยอร่อยทั้งนั้นเลยอะ สดสดจากไร่เชียวนะ เจ้าวัวหนุ่มก็บอกหมาต่อ นะ หมาก็เริ่ม เอะใจแล้วอ้าว แล้วทำไม วัว ไม่ไปกิน ด้วยล่ะ มาบอกเราอยู่นี่ทำไมล่ะทำไมถึงไม่ไปกินก่อนเราล่ะ มาบอกเราที่หลังก็ได้ วัวอย่างเจ้าอ่ะชอบกินข้าวโพดอยู่ไม่ใช่หรือเจ้าวัวจะตอบว่าอย่างไรนะ อ๋อ เราเดินผ่านมาเฉยๆจะเก็บเอาไว้ให้พี่ม้ากิน ให้พี่ม้าได้กินก่อนยังไงล่ะ ว่าแล้วแต่ในใจของวัวนั้นบอกเรื่องอะไรล่ะเรากินอิ่มแล้วเราถึงมาบอกเจ้าเรื่องอะไรเราจะกินของเหลือจากเจ้าล่ะเราจะให้ม้านั่นแหละพี่ม้านั่นแหละกินของเหลือจากเราแต่วัวนั้นคิดอยู่ในใจนั่นเอง แล้วทั้งคู่ แต่เจ้า ในใจวัวบอกว่าเรากินอิ่มแล้วแต่ปากวัวบอกว่าอ๋อ เราจะไปพร้อมกับพี่ม้ายังไงล่ะ ว่าแล้วม้าก็ตอบว่าเอาเลยเอาเลยไปไปเราไปด้วยกันเลย เจ้าวัวบอกพี่ม้าพี่ม้ากินให้เต็มที่เลยนะ ทั้งคู่ก็เดินตรงกลับมาที่ไร่ข้าวโพดต่อ ม้า ก็เริ่ม กัดกินข้าวโพดทีละต้นละต้น แล้วม้าก็คิดว่าโอ้ เราเนี่ยได้กินแต่ฝักอ่อนๆนะแต่ปรากฏว่าข้าวโพดฝักอ่อนๆที่เจ้าม้าคิดจะกินนั้นมันได้ อันตรธานหายไปหมดแล้วเหลือแต่ฝักที่เริ่ม แก่แล้วนั่นเอง ม้า ก็เลยก้มลงมองไปที่พื้นเห็นมีแต่ รอยเท้าของ เจ้า วัวเต็มไปหมดเลย ที่แท้ม้าก็คิดได้ว่าโอ้ เราเนี่ยได้กินของเหลือจากเจ้าวัวแน่ๆเลยแต่เจ้าวัวกลับบอกเราว่ายังไม่ได้กินให้เรากินก่อน โธ่เอ้ยที่แท้เราก็มาพบกับเจ้าวัว เจ้าเล่ห์เสียแล้ว นี่คะเขาบอกว่านิทานเรื่องนี้ก็มีคติสอนใจอยู่ว่าการแสร้งทำดีต่อคนอื่นมักจะได้ รับการยอมรับที่หลอกลวงนั่นเองแต่ในที่สุดเจ้าม้าก็เป็นไงคะคิดได้ว่าเจ้าวัวนั้นคบไม่ได้เป็นคเป็นวัวที่ หลอกลวง ตบมือให้เจ้าม้าหน่อยสิคะที่พบเพื่อน แล้วเจ้าม้าได้ความคิดนั่นเอง เหมือนกับท่าดีที่เหลวจิ้งครูเราให้ฟังมันว่าเป็นอย่างไรนั้นเด็กๆคิดว่าเจ้าโกะจะว่ายน้ำได้สำเร็จไหมคะ สำเร็จไหมเอ่ย แล้วใครจะเป็นผู้ชนะระหว่างโกะกับจุกเมื่อวาน อ่าเด็กๆไปติดตามนิทานเรื่องนี้ในห้องคุณครูได้เลยนะคะเอาละค่ะวันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วค่ะคุณครูก็ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดี